สวัสดีทุกคนเรียนออนไลน์อยู่บ้านเนี่ยคงเบื่อๆกันใช่ไหม
อืม
เบื่อเบื่ออยู่ในบ้านไม่มีอะไรทำเลย
งั้นก็เรามารู้จักกับภัยหลอกลวงที่มาจากแฮกเกอร์กัน
โอเคไปเลย
ทุกทุกคนรู้จักคำว่า phishing ไหม phishing เนี่ยก็มาจาก fishing ที่ว่าตกตกปลานั่นแหละโดยขั้นแรกของการตกปลาก็ต้องมีเหยื่อก่อนเพื่อให้มีปลามาติดเบ็ดถูกไหม ซึ่งเหยื่อเนี่ยก็คือการที่แฮกเกอร์มี ยู อาร์ แอล ปลอมมาหลอกล่อแล้วก็ส่งไปให้กับคนนั้นคนนี้พอมีคนเผลอหลงเชื่อแล้วก็ไปกรอกข้อมูลให้เนี่ยก็คือติดเบ็ดไปเรียบร้อยแล้วนั่นเอง ทีนี้แฮกเกอร์เนี่ยก็ได้ได้ให้ข้อมูลสำคัญของเราไปอย่างเช่น username หรือว่า password ซึ่งจะเอาไปทำอะไรต่อเนี่ยก็คงจะไม่ส่งผลดีอะไรกับเราทั้งนั้นถูกไหม
โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่า phishing เนี่ยเขาทำกันยังไง
เดี๋ยวเราจะทำ phishing ให้ดูละกัน เราจะสร้าง ยู อาร์ แอล ปลอมขึ้นมาให้ แล้วก็ลองกรอกข้อมูลดู จะได้รู้ว่าแฮกเกอร์เนี่ยเห็นอะไรได้บ้าง
จัดไปครับ
โดยเราจะใช้ tool ที่ชื่อว่า Zphisher มาช่วยในการทำ เริ่มจาก clone repository ตามคำสั่งนี้เลย
อันนี้คือ Kali Linux บน VirtualBox หรือเปล่าอะ
ใช่ แล้วก็ ซี ดี ไปที่ Zphisher แล้วก็ไปที่คำสั่งนี้ แล้วมันก็จะทำการติดตั้งแพ็กเกจต่างๆที่จำเป็น หลังจากดาวน์โหลดกับติดตั้งต่างๆเสร็จก็จะขึ้นเป็นหน้านี้ขึ้นมา จะมีเว็บไซต์ให้เราเลือกมากมายเลยว่าเราจะสร้างเป็น ยู อาร์ แอล ของอะไร Facebook Instagram Google Microsoft Netflix ส่วน ยู อาร์ แอล ที่เราทำจะเลือกเป็นของ Google หลังจากนั้นก็จะขึ้นหน้า Option ขึ้นมาให้เราเลือกว่าจะเอาเป็น Login Page แบบเก่า Login Page แบบใหม่ หรือว่าเป็น Advanced Voting Poll แล้วแต่เลยเราก็จะเลือกเป็น New Login Page แล้วก็จะได้เป็น ยู อาร์ แอล ขึ้นมา เราก็จะ Copy ยู อาร์ แอล ที่ให้มาเนี่ย ส่งไปให้คนอื่น แต่เราจะลองทดสอบดูโดยการ Copy ไปวางไว้บนเบราว์เซอร์ของเรา จะเห็นว่า ยู อาร์ แอล ที่เราสร้างขึ้นมาจะมีความคล้ายคลึงกับหน้าล็อกอินจริงๆมากๆ จาก Terminal ก็จะเห็นว่าแค่กดลิงก์ก็จะมีการส่งเลข ไอ พี ไปให้แฮกเกอร์แล้ว ทีนี้จะลองพิมพ์ username หรือ Gmail ลงไปดูแล้วกด Enter ที่หน้า Terminal จะเห็นว่า Gmail ที่เราพิมพ์ไปเมื่อกี้ไปโผล่ที่แฮกเกอร์แล้ว แต่พอเรากด Enter ก็จะมีการ redirect ไปที่หน้า Login ของ Google จริงๆ พอพิมพ์อะไรลงไปแฮกเกอร์ก็จะไม่ได้รับข้อมูลตรงนี้แล้ว แต่พอลองกลับไปที่หน้า ยู อาร์ แอล ปลอมอีกครั้ง แล้วใส่ password ลงไปจากนั้นกด Enter จะเห็นเลยว่าแฮกเกอร์ได้ข้อมูลตรงนี้ไปอีกแล้ว ทั้ง username password แล้วก็ ไอ พี เครื่อง
โหหน้าเว็บที่ไอ้กล่องเมื่อกี้เหมือนของ Google มากๆเลย
ได้แล้วเนี่ยเวลาจะกรอกอะไรที่สำคัญสำคัญอย่าง password บนเว็บไซต์ต่างๆเนี่ยก็ควรจะให้ดูดูให้ดีว่า ยู อาร์ แอล ที่เปิดนั้นนะถูกต้องหรือเปล่า เพราะว่าเว็บไซต์ปลอมที่จะหลอกเอาข้อมูลนั้นนะมันจะเหมือนกับของจริงมากๆจนแทบจะแยกไม่ออกเลย เราก็ควรจะดูให้ดีว่า ยู อาร์ แอล ที่ได้นั้นนะมาจากใครมีความน่าเชื่อถือมากน้อยแค่ไหน เพราะว่าบางทีคนที่ส่งมาน่ะอาจจะโดนไวรัสแล้วก็ส่งลิงก์นั้นมาให้เราก็ได้ ดังนั้นก็คือควรจะมั่นใจว่า ยู อาร์ แอล ที่จะใช้อ่ะเป็นของจริงมีความน่าเชื่อถือก็ขอให้สนุกไปกับโลกอินเทอร์เน็ตใช้งานอย่างระมัดระวังแล้วก็มีสตินะครับ โชคดีครับ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย